เกมมันจบแต่ดราม่าไม่จบ เอ็นโซ มาเรสกากุนซือเชลซีถึงกับหัวเสียสุดๆ หลังลูกทีมอย่างเลียม ดีแลปเล่นขาดสติจนโดนใบแดง ทั้งที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา แถมยังโดนโค้ชชี้หน้าเลยว่า นี่คือใบแดงที่โง่ที่สุดเท่าที่ทีมควรหลีกเลี่ยงได้ เกมคาราบาวคัพรอบ 4 ที่สนามโมลินิวสเตเดียม จบลงด้วยชัยชนะสุดระทึกของเชลซี ที่บุกไปเฉือนวูฟแฮมป์ตัน 4-3 แต่แทนที่แฟนสิงห์บลูจะได้ฉลองเต็มที่ กลับต้องมาหัวเสียแทน เพราะเลียม ดีแลปศูนย์หน้าดาวรุ่ง เล่นพลาดจนทีมต้องเหลือแค่ 10 คนในช่วงท้ายเกม ดีแลปถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 61 ถือเป็นการคัมแบ็กนัดแรกในรอบ 2 เดือน หลังพักรักษาอาการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่า แต่ผ่านไปแค่ไม่ถึง 20 นาที เขาก็กลายเป็นจุดเดือดของเกม ในนาทีที่ 79 เจ้าตัวปะทะคารมกับเยอร์ซอน มอสแกรากองหลังวูฟส์ก่อนจะผลักใส่อีกฝ่ายจนล้มลง รับใบเหลืองแรกไปแบบไม่น่าจำเป็น และเพียงแค่ 7 นาทีต่อมา ดีแลปก็กระโดดขึ้นโหม กางศอกใส่เอ็มมานูเอล อักบาดู จนโดนเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงไล่ออกทันที นี่นับเป็นใบแดงที่ 6 ของเชลซีในรอบ 9 นัดหลังสุด ซึ่งถือว่าเยอะจนน่าตกใจ และที่สำคัญดีแลปเองก็มีประวัติไม่เบา เพราะซีซั่นก่อนตอนเล่นให้อิปสวิชทาวน์ในพรีเมียร์ลีก เขาโดนใบเหลืองไปถึง 12 ใบ หลังจบเกม มาเรสกาถึงกับออกอาการเดือดใส่ลูกทีมแบบไม่อ้อมค้อม โดยบอกว่ามันเป็นใบแดงที่งี่เง่ามากๆ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้นเลย เขาสมควรโดนแล้วล่ะ มันเป็นฟาวล์ที่โง่จริง ๆ และเราควรจะหลีกเลี่ยงเรื่องแบบนี้ได้ กุนซือชาวอิตาเลียนเผยด้วยว่า เขาพยายามเตือนดีแลปหลายครั้งหลังโดนเหลืองแรก จากที่เขาได้ใบเหลืองไป ผมตะโกนบอกเขา 4-5 ครั้งให้ใจเย็น แต่เขาเลือกจะไม่ฟัง เขาเล่นเพื่อตัวเองเป็นหลัก และสุดท้ายก็ต้องรับผลแบบนี้ เมื่อถูกถามถึงสถิติใบแดงของเชลซีที่มากผิดปกติ มาเรสกายอมรับตรงๆว่ามันน่าอับอาย พร้อมชี้ว่าผมเข้าใจได้ถ้ามันเป็นใบแดงจากจังหวะยากๆ อย่างเกมกับไบรตันหรือแมนยูไนเต็ด แต่ใบแดงแบบวันนี้มันเลี่ยงได้ชัดๆ มันน่าอับอายจริงๆ ที่โดนเหลือง 2 ใบในแค่ 7 นาทีสำหรับเชลซีแม้จะผ่านเข้ารอบได้ แต่ปัญหาวินัยของนักเตะกลายเป็นสิ่งที่มาเรสกาต้องจัดการอย่างเร่งด่วน เพราะในระยะหลังพวกเขาโดนใบแดงถี่เกินไป จนเริ่มส่งผลต่อผลงานโดยตรง เกมนี้เชลซีชนะก็จริง แต่ราคาที่ต้องจ่ายอาจจะไม่คุ้ม แล้วแฟนบอลล่ะ คิดยังไงกับคำพูดของมาเรสกาเห็นด้วยไหมว่าใบแดงของดีแลปมันงี่เง่าจริงๆ แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ